สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาถ่ายคลิปแก้ตัวนะครับ นี่นะครับ วัวตัวนี้นะครับที่ ผมลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ ว่าวัวมัน ติดแล้วนะครับ นี่นะครับ ว่าวัวตัวนี้ผสมติดนะครับ สรุปว่าไม่ติดนะครับ วันนี้ก็ติดสัตว์อีกแล้วนะครับ วัวผ่านไปประมาณ 3 รอบแล้วนะครับ ก็ กลับมาติดสัตว์อีกนะครับ นี่นะครับ เมื่อคืนก็ เป็นสัตว์ประมาณ4 ทุ่มนะครับ นี่นะครับก็ขึ้นไอตัวเล็กนี่นะครับ ดูนะครับไอตัวเล็กก็เปื้อนไปหมดนะครับ เมื่อวานนะครับ ผมคิดว่า ไอตัวเนี้ยมันติดนะครับ คิดว่ามันท้องประมาณ3 เดือนแล้วนะครับ สรุปว่าไม่ใช่นะครับ นี่นะครับ อาการไอตัวนี้นะครับ ตอนนั้น ตอนที่ผสมนะครับ ผสมแล้วมีเลือดออกนะครับ นี่นะครับ ฝั่งโน้นก็อยากขึ้นนะครับ นี่นะครับ ไอตัวนี้มีเลือดออกนะครับ ผสมได้ประมาณ 2 วันนะครับ ก็มีเลือดออกจากอวัยวะเพศนะครับ สำหรับวัวไอ ตัวนี้นะครับ เป็นวัวสาวนะครับ อันนี้ก็นัดหมอไว้แล้วนะครับ หมอจะมาผสมให้อีกตอนเย็นนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ดูอาการวัวไปก่อนนะครับ นี่นะครับ อาการก็มี ปีนตัวอื่นนะครับ แล้วก็ ให้ตัวอื่นปีนบ้างนะครับ นี่นะครับ ตัวแม่มันก็ปีนนะครับ ไอตัวเล็ก นั้นก็ปีนนะครับ นี่นะครับ ไอตัวเล็กที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่นะครับ ตัวผู้ ที่อยู่ ข้ามฝั่งโน้นนะครับ ก็อยากปีนมาฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ดูเอานะครับ ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสำหรับการผสมวัวนะครับ บางทีเราคิดว่าติดแล้วนะครับ สรุปมันก็ไม่ติดนะครับ นี่นะครับเจ้าตัวเล็กนี่นะครับ โดนปีนจนตัวมอมแมมหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าวัวที่ผสมติดแล้วนะครับ วัวก็จะเริ่มอ้วนขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ เพื่อนๆก็มาแก้ตัวนะครับสำหรับ คลิปเมื่อวานที่บอกว่าวัวตัวนี้ผสมติดนะครับ สรุปไม่ติดนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ